บ้านหลายร้อยหลังในเมืองโคโลราโดสปริงส์มลรัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกาถูกไฟป่าเผาทำลายเสียหายหนักนะคะโดยล่าสุดเหตุไฟป่าดังกล่าวได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว1รายซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นถือว่าเป็นความเสียหายครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมลรัฐที่ตั้งอยู่
Can I get 200 GPM out of that pump?
ทางฝั่งตะวัน
Keep your crew, keep ready, get a fit check.
ตกของสหรัฐอเมริกา โดยภายในวันนี้นายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐจะเดินทางเยือนพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเพื่อควบคุมสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดค่ะซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้สั่งอพยพประชาชนกว่า 36,000 คนออกจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวว่าบ้านที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้หลังจากที่มีคนอพยพไปแล้วนั้นถูกโจรเข้าไปขโมยทรัพย์สินค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้ว2ราย เหตุไฟป่าในครั้งนี้ได้ทำลายพื้นที่ในมลรัฐโคโลราโดไปแล้วทั้งสิ้น 33,500 ไร่นะคะซึ่งนอกจากมลรัฐโคโลราโดแล้วพื้นที่บางส่วนของมลรัฐมอนทานายูทาห์ไวโอมิงเซาท์ดาโกตานิวเม็กซิโกเนวาดาอาริโซนาและแคลิฟอร์เนียก็ถูกไฟป่าเผาไหม้เสียหายหนักเช่นเดียวกันค่ะโดยในมลรัฐยูทาห์นั้นเจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตแล้ว1ราย ทั้งนี้นับตั้งแต่เกิดเหตุไฟป่าตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงไม่สามารถควบคุมเพลิงได้เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งแล้วก็มีลมแรงซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็วค่ะ